เอก Season Five เปิดเหตุผลที่ผันตัวไปเป็นนักร้อง ทั้งๆที่เรียนจบกฎหมาย เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดทุกวันจริงๆ สำหรับสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศไทย ในการจัดตั้งรัฐบาลและหานายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ซึ่งล่าสุดพรรคก้าวไกลได้เปิดทางให้พรรคเพื่อไทยจัดตั้ง และตอนนี้กำลังอยู่ในการเจรจากับหลายฝ่าย ซึ่งล่าสุดนั้น เอก Season Five นักร้องชื่อดังได้มีการออกมาทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์โดยระบุเนื้อหาว่าดีใจเหมือนกันนะที่ผันตัวมาเป็นนักร้องทั้งๆที่เรียนจบกฎหมายมา เพราะวันนี้ก็เพิ่งรู้ว่าสิ่งที่เรียนมาแม่งผิดหมด แม่งใช้ไม่ได้ในประเทศนี้ ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย และถูกรีทวิตไปอีกหลายพันครั้งเลยทีเดียว